สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสาวๆ เข้าสู่ UNPACK แกะลอง and Friends เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะก็ถือว่าเข้าเดือนที่ 5 ของปีแล้วนะคะ เร็วมากๆ สงกรานต์เพิ่งผ่านไปแบบๆนะคะ นี่เกือบกลางปีแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเรียกได้ว่าสาวๆ ในยุคปัจจุบันนี้ก็ชอบอะไรที่มันแบบว่าคุ้มค่าอะไรที่มันแบบรวมทุกสีรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันใน1พาเล็ตวันนี้ค่ะเราก็เลยมี blush palette มานำเสนอค่ะ เป็นการปะทะกันระหว่าง 2 แบรนด์นะคะ เป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่าซื้อหาง่ายราคาไม่แพง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าระหว่าง NYX Blush Palette แล้วก็ Revolution Makeup Ultra Blush Palette อันไหนจะเด็ดกว่ากันค่ะ
To hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize.
ส่วน and Friend ที่จะมาช่วยเราแกะลองในวันนี้นะคะ ก็เป็นสาวไทยหน้าคมผิวเข้มนะคะ น้องมดมดติโมซ่าค่ะ
สวัสดีค่ะ มดนติโมซ่าค่ะ
มาค่ะ ตามธรรมเนียมนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกับ Product ที่เราจะมาเล่นในวันนี้กันก่อนนะคะ ตัวแรกค่ะก็คือ NYX Professional Makeup นะคะ Sweet Cheek Blush Palette นะคะ ก็เป็น Palette Blush 8 สี ถือว่านี้เป็นจากฝั่งอเมริกาแล้วกันเนาะส่วนอีกอันนึงก็คือ Revolution นะคะ Ultra Blush Palette อันนี้เป็นสี Sugar and Spice ก็เป็น blush 8 ช่องเหมือนกันอ่ะทั้ง2แบรนด์นี้เคยใช้อะไรของเขามาบ้างหรือเปล่า
เคยใช้ของทั้งคู่เลยค่ะ
สำหรับของ Makeup Revolution นี่ใช้อะไรของเขาบ้างเอ่ย
ใช้เป็นอายแชโดว์ค่ะ แล้วก็เป็น blush ที่แบบว่ามันวิ้งวิ้งอะค่ะ ที่เป็นหัวใจรูปหัวใจ
เขาก็ดังเนอะเรื่องในความวิ้งอะไรของเขาเนี่ยเขาแบบทำมาได้แบบว่าแน่นเต็มสวงมากอ่ะแล้วส่วน NYX อะคะ
NYX นี่ใช้ตั้งแต่ลิปอายแชโดว์แล้วก็ blush on คือครบเลย
NYX นี่เราน่าจะรู้จักกันมาอย่างยาวนานเนอะแต่ว่า Makeup Revolution นี่เอาจริงๆเราก็รู้จักพร้อมกับ EVEANDBOY แล้วสำหรับตัว blush ที่เป็น palette อันนี้เคยได้ยินไหมว่าเขามี
เคยได้ยินค่ะ แล้วก็อย่างของ NYX เนี่ยก็คือเห็นในพวก ad
เดี๋ยววันนี้นะคะจะลองให้ดูกันหลากหลายแบบเลยทีเดียวก็คือในหนึ่ง palette นะคะก็เพราะว่าด้วยความที่มันมีทั้งสี matte แล้วก็ shimmer เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบปัดผสมกันบ้าง ปัดแยกกันบ้างนะคะ เดี๋ยวจะลองปัดให้ดูว่าแต่ละสีเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ก็ได้ปัดปัดลบๆกันมาเรียบร้อยนะคะ ก็มีความแก้มเปื่อยกันไปเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มที่ฝั่งอเมริกากันก่อนนะคะ NYX Professional Makeup นะคะ Sweet Cheek Palette ทั้ง 8 สี ซึ่งจริงๆ ถ้ามองอย่างนี้เนี่ย เราอาจจะรู้สึกว่ามันมีสี matte 6 สี shimmer 2 สี อ่ะ มดปัดสีอะไรไปบ้างเอ่ย
สี matte สีนี้ค่ะกับสีนี้ ซึ่งเป็นโทนสีที่คิดว่าคนผิวสองสีน่าจะปัดได้แล้วก็ดูสวย
มันเป็นเหมือนอย่างที่เราคิดไหม
จริงๆคือคาดหวังมากกว่านี้ก็คือนึกว่าสีมันจะต่างกันมากกว่านี้ค่ะ
อ๋อ
แต่พอปัดออกมาแล้วมันมีความแดงคล้ายๆกันเลย
คือหนูปัด2อันนี้ผสมกันใช่หรือเปล่านะ หรือว่าปัดแยกกัน
ปัดแยกกันค่ะปัดแยกกัน
ปัดแยกกันแต่ว่าคือจริงๆก็แอบเห็นเหมือนกันว่าตอนที่น้องปัดสีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแอบสวอชไปให้ดูด้วยแล้วกัน สีล่างเนี่ยเราคิดว่ามันจะดูแบบดูแดงกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยในเนี้ยมันดูค่อนข้างต่างกันใช่ไหมแต่ว่าคือความเข้มของสีมันค่อนข้างใกล้กันแต่โอเคแหละอันนึงมันก็ส้มกว่าอันนึงมันก็แบบออกม่วงๆกว่าอะไรเงี้ยคือคิดว่าอันเนี้ยมันจะก่ำรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันจะก่ำได้มากกว่านี้อีกนิดนึง
กลำหน่อย หนูก็คาดหวังว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> นี่คือขนาดแบบว่าให้ปั่นแบบอย่างเยอะมากแล้วนะ แล้ว pigment ล่ะ
pigment สีแน่นดีค่ะคือปัดทีเดียวรู้เรื่องแต่ก็จะมีความแบบเป็นฝุ่นหน่อยๆที่เห็นได้ชัดเลยคือมันมีความแบบร่วง
แล้วคิดว่าควรจะใช้กับแปรงอะไร
ควรจะเป็นแปรงที่เป็น พุ่มๆแต่ว่ามีความเป็นกระจุกกระจุกหน่อยค่ะ
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยแปรงที่เราเลือกมาใช้กันเนี่ยค่อนข้างผิดนิดนึง <laughs> มันค่อนข้างดูเป็น angle brush ที่มันเอาไว้แบบใช้แบบ contour อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วควรจะใช้แปรงที่มันกลมทุกด้านหรือว่าแบนๆแบบแปรงญี่ปุ่นก็ได้ค่อนข้าง control สีได้มากกว่านะคะส่วนตัวเองเนี่ยด้วยความที่เราเห็นสีแป๋นแหลนนี้นะคะเราก็จึงใช้สีนี้เอาจริงๆพอปัดไปแล้วอะไม่ได้รู้สึกว่ามันแป่นขนาดนี้แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะด้วยความที่โอเคเราอยากเล่นสี shimmer เราก็เลยปัดสีส้มอิฐแบบนี้นะคะกับสี shimmer อันนี้เราว่าสีส้มนี้ คือตอน swatch อะมันสวยแต่พอปัดออกมาแล้วอะมันเหมือนมันไม่ได้สีเนี้ยยังไงก็ไม่รู้สิส่วนสี shimmer ก็มันก็ไม่ได้ shimmer ขนาดเนี้ยพอใช้แปรงนะพอเม็ดสีมันกระจายตัวแล้วมันไม่ได้ความเงาขนาดเนี้ยแต่ swatch เนี่ยสวยงามมาก
อาจจะเป็นที่แปรงด้วยหรือเปล่า
จริงก็จริงแต่ shimmer ฝั่งเนี้ยไม่ได้ใจเดี๋ยวดูอันนี้เดี๋ยวดูอันนี้มาค่ะเราพูดถึงน้อง Makeup Revolution กันอ่ะหนูใช้สีไหนไปบ้าง
ใช้สีนี้ค่ะกับ shimmer อันนี้
พี่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องโทนสีของทั้ง2 palette เนี่ยอันนี้ดูครบกว่ามันดูมีน้ำตาลมีส้มมีชมพูมีก่ำอะไรเงี้ย
แต่ว่าอันนี้คือมันมีความใกล้เคียงกัน
อันนี้ก็แบบอันนี้ก็ใกล้กันสองอันนี้ก็ใกล้กันสองอันนี้ก็ใกล้กันอะไรเงี้ยสำหรับพี่คิดว่าสีมันค่อนข้างนัวดี
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้กัน จริงๆถ้าไอ้นี่ก็คือชอบอันนี้มากกว่านะชอบในโทนสีอะค่ะ
หนูปัดสีนี้กับสีนี้
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าสองสีนี้นะอันนี้มันจะออกแบบคือมันเป็นชมพูที่มี undertone เหลืองนิดนึงแล้วก็สี shimmer นั้นต้อง ลงไปกราบแทบเท้านางจริงๆคือมัน
พุ่งมาก
พุ่งมากพุ่งจริงจังส่วนนายใช้สีนี้เราก็คิดว่ามีแบบสีแบบโทนออกธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนี่ไม่รู้ก็ไอใช้สีนี้ซึ่งค่อนข้างตุ่นหน่อย ปัดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นแต่ว่าพอตอนปัดลงไปบนแก้มแล้วอะเรารู้สึกว่าเราบิวได้แล้วมันไม่ค่อยตูดลิงเท่าไหร่นะคะ
ใช่
ส่วนอีกสีหนึ่งอะเราใช้อันนี้ซึ่งก็มีความแบบบาร์บี้อยู่มากคือเราว่าอันเนี้ย
แดงมาก
แน่น แน่นเพียงแต่ว่าความวาไรตี้ของสีมันไม่ค่อยหลากหลายข้อดีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ดิฉันค้นพบแล้วก็ชอบมากคิดว่าเป็นอะไรคะอยู่ในนี้อยู่ในตลับนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ไฮไลท์เหรอคะ
กระจก
อ๋อ
<laughs> คือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดมันจะมีความดีงามในการที่มันแบบมีสีเยอะทำให้เราแบบพกพาไปเที่ยวไปทริปอะไรกับเราได้อะไรเงี้ยก็ช่วยมีกระจกมาให้หน่อยแล้วข้อดีคือ มันเปิดกลางได้อย่างนี้เลยอ่ะก็สำหรับถ้ามาสรุปง่ายๆเลยเนาะระหว่าง2อันนี้เนี่ยเม็ดสีให้อันไหน
เม็ดสีให้อันนี้ค่ะ
ให้อันนี้เหมือนกันอ่ะแล้วถ้าความครบของโทนสี
ให้ next ไปเลยค่ะ
เราก็ให้อันนี้เหมือนกันนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยให้ มดลองทายราคาก่อน เชื่อว่าจากการที่เคยใช้บางอย่างของทั้ง 2 แบรนด์มาแล้วก็คงจะรู้ range ราคากลางๆของทั้ง 2 แบรนด์นี้อยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้ลองทายดูว่าของ
ใช่
Makeup Revolution อ๋อ ต้องแอบบอกก่อนว่าจริงๆของ Makeup Revolution เนี่ยเขามีหลายโทนสี อันนี้ชื่อว่า Sugar and Spice เขาน่าจะมีอีกประมาณ 2 โทนสีที่แบบชมพูกว่านี้หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่า NYX เนี่ยมีสีเดียว ในนี้เขาก็มีเบอร์นะว่าเบอร์ 01 คือเราไม่รู้ว่าเมืองนอกมีมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ว่าที่เนี่ยมีเบอร์เดียว ทายราคาเริ่มค่ะ Makeup Revolution คิดว่าเท่าไหร่คะ
อันนี้น่าจะประมาณ600กว่าบาท
อ่ะ แล้วคิดว่าอันนี้เท่าไหร่คะของ NYX
อันนี้น่าจะ790ป่ะคะ
เกือบถูกทั้ง 2 อันเลย ราคาของ NYX อันนี้นะคะ 745 แล้วก็อันนี้ 595 บาท
อ๋อ
เอ้ย อันนี้เห็นราคาแล้วแบบ เฮ้ย ดีงามอ่ะ
ใช่หนูว่าราคาดีถ้าเทียบกับแบบว่าสีที่ได้เยอะมาก
แล้ว อ่ะถึงช่วงที่สำคัญแล้วนะคะ ก็คือเราจะให้คะแนนของทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ว่าเราจะพูดถึงตัว NYX ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นให้กันให้คะแนนรวมๆแล้วกัน ก็คือทั้งความคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคา1ถึง5คะแนนเหมือนเดิม ให้คิดแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
คิดได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
<laughs> โอเค 1 2 3 3นี่พยายามดูว่ามีนิ้วก้อยหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเทียบคือตอนนี้คือเราเทียบกันระหว่างสองอันนี้ด้วยราคาด้วยความเป็นฝุ่นที่แบบยังไม่รู้สึกว่ามันโอเคเท่าไหร่ก็เลยหักคะแนนไป
พี่ให้สีเพราะว่าสีมันครบ ต่อกันเลยนะคะที่ Makeup Revolution นะคะ ก็ Ultra Blush Palette สี Sugar and Spice นะคะ อันนี้ให้กี่คะแนนคะ1 2 3ให้ 5 เหมือนกัน เฮ้ยดีงามจริงๆ อันเนี้ยควรมี และนั่นก็คือ UNPACK แกะลองในวันนี้นะคะ กับ Product ที่คุ้มค่าคุ้มราคาสบายกระเป๋านะคะ ก็สำหรับสาวๆที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมกลับมาติดตามชม UNPACK แกะลองกันได้นะคะ ทุกวันหวยออกค่ะวันที่
วันที่ 1
และ
16ค่ะ
นะคะ ทุกวันที่ 1 แล้วก็ 16 นะคะ ทางช่อง YouTube JebanOfficial นะคะ ส่วนสำหรับใครที่สนใจทั้ง 2 ตัวนี้หรือว่าอยากรู้ว่าเพื่อนๆใน Jeban เนี่ยใช้แล้วคิดเห็นเป็นยังไงกันบ้าง ก็อย่าลืมเข้าไปดูได้นะคะ ที่ jeban.com/reviews ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Now tell me a story. I don't want to hear that you no longer feel good. Romanticize, romanticize.